โอ้ไก่กันอีกแล้วไก่กันอีกแล้วชายกลางเธอมารับฉันเหรอ ชายกลางใช่อันนี้ตั้งตังไม่ใช่กลางพี่บุ้งกี พี่บุ้งกี ตาตองตาแดง ตาเตะเออ เด็กๆกับขนมวันนี้แม่เอาขนมไปทำงานด้วยเพราะว่าเมื่อเช้าให้เด็กไง กี่เธอขู่ตังๆเหรอเมื่อกี้ฮะ เธอขู่ตังๆเหรอ แม่ตีนะ อย่าไปขู่น้อง บุ้งกี ไม่ได้บุ้งกีคนแรก ได้บุ้งกีคนแรกนะ แม่ไอตัวเล็ก ให้พี่บุ้งกีก่อน เอา โอ้โห อันนี้ตังไม่ชอบหรือเปล่า ลองเอาไหม ลองกินดูหนูพี่บุ้งกีทำไมวิ่งไปกินคนเดียว เก่งมากโอ้เก่งมาก อันนี้ชายกลางเมื่อเช้าชายใหญ่ ตอนเย็นกลับมาคือชายกลางชายกลางมารอรับ กินเป็นไหมเนี่ยชายกลาง เมื่อเช้าชายใหญ่มันกับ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 เลยนะ เป็นเปล่า โอ้ยหักอยู่กินได้อยู่ กินได้อยู่มาเฟียไม่มาเลยวะ เวลามีขนมกินนี่มาเฟียไม่มาเลยวะ โอ้ยโอ้ยดูเขาดูเขาตอง จะไปเยี่ยมอะไร ตังก็กิน ไหนเอาเท้าเหยียบไว้ยังไง โอ้ย แฮปปี้จังเลยเด็กๆกินเนี่ย คนอื่นน่ะกินแบบ แต่บุ้งกี๋กินเร็วมาก นั่นพูดยังไม่ทันขาดคำเลยเฮ้ย เฮ้ยนี่ก็กินหมดแล้วเหรอมันเร็วเกิน แม่บุ้งกีแม่ให้อีกอันหนึ่งนะกีมานี่เดี๋ยวแม่ให้เอาไปไปไปกินคนเดียวไปไปกินคนเดียวไปกินคนเดียว โอ้ยนี่ก็ชอบเข้าไปใกล้เขาเดี๋ยวเขาก็กัดเอาหรอก ทุกคนทุกคนต้องรอกินข้าวนะคะ ทุกคน ทุกคนต้องรอกินข้าวนะคะเข้าใจไหม กินให้อิ่มไม่ได้นะลูกนะ มันหักได้ไหมอ่ะ หักได้ไหมอ่ะ โอ้ย หักได้ เอ้า ตอนแรกตัวเหมือนจะไม่อยากกินเลยนะพอกินแล้วก็แตกแต่ฟันหักให้ โอ้ยหักได้ ไม่ได้แข็งขนาดเอ้าตังๆไม่กินสีแดงเหรอ อันนี้อ่ะอันนี้สีน้ำตาลเอ้า กินไหมนี่ บุ้งกีกินหมดอีกแล้วมันเกินไปไหมลูก โอ้ยบุ้งกี บุ้งกี๋นะ ถ้าเป็นขนมเรื่องขนมนะ บุ้งกี๋แบบ กินเร็วมาก กินเร็วแบบเร็วจริงๆ กินเยอะไปก็ไม่ดีนะลูก ขนมแบบเนี้ย ให้กินแค่นี้พอนะ โอเคไหม กินแค่นี้พอ บ๊ายบาย บ๊ายบายนะคะ คุณตังตัง กินวันละนิดวันละหน่อยพอนะคะ รอกินข้าวนะคะ จุ๊บ